นอกจากนี้นะคะทางด้านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะยังได้เร่งปราบบุหรี่ไฟฟ้า 2 สัปดาห์ได้มูลค่าของกลางมากกว่า 118 ล้านบาทค่ะ นางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยถึงการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าโดยมีความคืบหน้าภายใน 2 อาทิตย์นะคะยอดจับกุมเกือบเท่าปี 2567 ทั้งปีสำหรับผลการปฏิบัติการกวาดล้างบุหรี่ไฟฟ้าตลอดระยะเวลา 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติรวบรวมข้อมูลสถิติการจับกุมการกระทำผิดเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าตั้งแต่วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 ถึงวันที่ 12 มีนาคม 2568 โดยได้รับแจ้งเรื่องนะคะ 839 เรื่องจับกุมและดำเนินคดีได้จำนวน 1,078 คดีจำนวนผู้ต้องหา 1,104 คนจำนวนของกลาง 900,444 ชิ้นมูลค่าของกลาง 118,953,915 บาท ทางด้านรัฐมนตรีท่านได้บอกกันนะคะว่าจากสถิติก็พบว่าในระยะเวลาเพียงแค่ 2 สัปดาห์ยอดคดีที่จับกุมจำนวนตัวเลขก็เกือบเทียบเท่ากับการปราบปรามตลอดทั้งปีของปี 2567 แสดงให้เห็นถึงความจริงจังของรัฐบาลและเจ้าหน้าที่ในการปราบปรามครอบคลุมทั้งระบบรวมถึงสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนโดยเตรียมยกระดับการแจ้งเบาะแสการลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าผ่านช่องทางออนไลน์ซึ่งล่าสุดค่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านได้เป็นประธานในการแถลงผลการปฏิบัติการจับกุม 3 คดีสำคัญตามนโยบายของรัฐบาลได้แก่คดีการบุกทลายแหล่งผลิตพอตเคที่เป็นผลมาจากการดำเนินคดีสืบสวนจนพบกลุ่ม LINE Open Chat ปาร์ตี้ 777 ที่ส่งข้อความจำหน่ายพอตเคที่พบของกลางเป็นพอตเคบุหรี่ไฟฟ้าที่ผลิตในประเทศไทยพบเป็นรายแรกแล้วก็น้ำยาบุหรี่ไฟฟ้ารวมกว่า 520 ชิ้นมูลค่ากว่า 1,130,000 บาท คดีการจับกุมผู้จำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าผ่านช่องทางออนไลน์สามารถตรวจยึดของกลางเป็นบุหรี่ไฟฟ้าน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าและอุปกรณ์อื่นๆรวมกว่า 40,000 ชิ้นมูลค่ารวมกว่า 10 ล้านบาทและคดีตรวจยึดแก๊สไนตรัสออกไซด์หรือว่าแก๊สหัวเราะนะคะได้กว่า 40,000 หลอดพร้อมกับลูกโป่งกว่า 3,600 ลูกและกระบอกสำหรับใช้อัดแก๊สกว่า 1,500 กระบอก มูลค่ากว่า 3 ล้านบาท